ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังมาติดตามเรื่องราวของโกโก้ครับคุณผู้ฟังครับโกโก้เนี่ยนะคุณผู้ฟังต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะเอ๊ะมันยังไงนะแต่ถ้าพูดว่าเป็นช็อกโกแลตอ่านี่หลายคนแบบอืมรู้จักแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบเลยแหมต้องบอกว่าไม่เฉพาะของเราอย่างเดียวนะครับคนทั่วโลกก็ชื่นชอบโกโก้เลยนะเขาบอกว่าเป็น อีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยเหมือนกันครับวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของการรวมกลุ่มการเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะแล้วก็ทำเรื่องของโกโก้ต่อเนื่องกันคือเขาเป็นสโลแกนคือพาคนรักกลับบ้านคุณผู้ฟังเขาเป็นเขยที่ต่างจังหวัดแห่งหนึ่งแล้วก็กลับไปก็ไปพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ไปดูครับว่ามีพืชอะไรมีเกษตรแบบไหนที่ควรจะทำสุดท้ายมาลงตัวอยู่ที่โกโก้เนี่ยคุณผู้ฟังคือแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราพูดถึงโกโก้มันอาจจะเอ๊ะนึกไม่ออกว่ามันจะเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็จะไปต่อยอดอะไรกันอย่างไรได้บ้างเนี่ยนะครับตอนนี้ของเราเนี่ยของเราหมายถึงของประเทศไทยนะคุณผู้ฟังเท่าที่ได้ติดตามข้อมูลกันมีหลายๆกลุ่มที่เราขยับขยายรวมกลุ่มกันแล้วปลูกโกโก้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจและสร้างชื่อด้วยนะคุณผู้ฟัง เราไปประกวดประชันเราได้รางวัลกันมาไม่น้อยเหมือนกันครับแต่วันนี้เราจะสนทนาเกี่ยวกับการรวมกลุ่มการเป็นวิสาหกิจชุมชนเขาใช้ชื่อกลุ่มก็คือกลุ่มโกโก้นางั่วอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับก็ต้องบอกว่าเขาทุ่มเททำงานกันหนักหน่วงทีเดียวเหมือนกันนะครับเขาไปดูตลาดเขาทำอะไรรวมกลุ่มกันอย่างไรจนกระทั่งต่อยอดกันอย่างไรนะครับคือไอเดียของเขาน่าสนใจครับคือเดิมเนี่ยที่ตัดสินใจปลูกโกโก้นะเขาบอกว่ามันเกิดจากความรู้สึกคือเพชรบูรณ์นะคุณผู้ฟังเวลาเราพูดถึงเพชรบูรณ์สิ่งแรกที่จะกระทบความรู้สึกเราเลยก็คือ เพชรบูรณ์ก็ต้องมะขามสิเรามีมะขามหวานมีมะขามเปรี้ยวมีอะไรต่ออะไรคือเพชรบูรณ์เขาเป็นเมืองมะขามนะ ท่านนี้เนี่ยนะครับที่ไปทำเรื่องของโกโก้เขาก็แหมเวลาเอามะขามไปให้ฝรั่งกินนะฝรั่งหมายถึงคนต่างชาตินะคนชาวตะวันตกเนี่ยพอพูดถึงมะขามพูดถึงแทมมารินฝรั่งงงเลยมันคืออะไรแทมมารินไม่รู้จักนะมะขามคืออะไรยังไงแต่พอบอกว่าเป็นแทมมารินเคลือบช็อกโกแลตเขาอ้อ I see เพราะว่าช็อกโกแลตใครๆก็รู้จักอันนี้เขาก็เลยเป็นจุดบันดาลใจนะทำเรื่องของโกโก้นะครับวันนี้เราจะสนทนากับเจ้าของบริษัทต้นน้ำนางั่วจำกัดนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มโกโก้นางั่วที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วเขายังเป็นเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะครับคุณประเสริฐไกรนอกหรือคุณต้นอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แหมทีมงานเขาบอกว่าเรียกบักต้นเนาะ
ครับผมครับ
เหมือนเหมือนเหมือนมาจากทางอีสานอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ก็เป็น ครับ ก็เป็นฉายาในอ่าวงการครับผมก็เป็นชื่อ
อ๋อ
Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเพราะว่าถ้าไปทางอีสานเขาบอกบักต้นบักต้น
<laughs> ก็แถบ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 เหนือตอนล่างอีสานตอนบนครับ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่คุณประเสริฐคุณต้นเนี่ยจริงๆคือไม่ใช่คนเพชรบูรณ์แต่ว่าเป็นเขยเพชรบูรณ์เนาะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับพี่
อ่า ก็แล้วไปยังไงมายังไงครับไปเราจริงๆปกติเราก็ทำงานทำการปกติแหละพอแต่งงแต่งงานเป็นเขยจะกลับไปพัฒนาจะพาคนรักกลับบ้านอ้าวไปถึงขนาดนั้น
ครับ ครับ
ไปยังไงมายังไงครับถึงถึงมาทำโครงการเหล่านี้จนมาถึงเรื่องของโกโก้เนี่ยแหละครับ
ครับ ครับครับก็จริงๆผมก็เป็นพนักงานบริษัทหรือว่าอยู่ในเมืองนั่นแหละครับแต่วันหนึ่งเนี่ยเราก็พลิกผันที่จะต้องกลับมาอยู่บ้านเนาะแต่วิถีชีวิตที่บ้านเนี่ยมันก็เป็นเกษตรอะครับซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เราโตมาเลยอะครับก็คือ
อืม ครับ อ่า อ่าอ่า
อ่าทีเนี้ยเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
ครับ
พออยู่กับมันให้ได้เนี่ยเราก็ลองนู่นลองนี่ทำผักอินทรีย์ต่างๆนานาแต่ปรากฏว่า work life balance ที่เรามีหรือว่าคุณภาพชีวิตที่เราจะใช้อะครับ
อืม
มันไม่มีเลยไม่เหลือเลยก็คือ
อืม
ทำพืชเลื่อนลอยนู่นนั่นนี่มีแค่ไม่กี่เจ้าที่ซื้ออย่างเงี้ยก็คือพูดง่ายๆว่ามันไม่เกิดเศรษฐกิจที่จะให้กลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้เลย
อืมอืม ครับ อ่าคือเกษตร
ครับ มันก็เลยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นว่าเอ๊ะเราต้องต้องต้องทำอะไรกันสักอย่างแต่ก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรครับอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
อ่า ครับ อ่าคือไม่ใช่ว่านึกอยากจะปลูกอะไรก็ปลูกปลูกเสร็จหาตลาดก็ไม่ได้ปลูกอันนี้เสร็จแล้วไปปลูกอันนู้นตลาดก็ไม่ได้โค่นอันนี้ปลูกอันนั้นอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันมันต้อง
อ่า ครับ ใช่ใช่เลยครับใช่
ต้องต้องเรียนรู้แล้วมันลงตัวคือเพชรบูรณ์มันไม่ใช่เมืองโกโก้นะมันคือเมืองมะขามหวานนะ
ใช่ ครับ ครับ ก็ก็ก็ถือว่าเป็นโชคโชคร้ายในโชคดีแต่แต่คำกล่าวของอาจารย์เขาบอกว่า
ครับ อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีบริษัทส่งเสริมปลูกโกโก้กันโอ้โหเยอะแยะมากมายครับช่วงปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าฮะ ครับ
แล้วก็ไม่ได้ลามารับซื้อผลผลิตอ่าเราก็เลยเริ่มหาความรู้นู่นนั่นนี่มากมายก็เลยทำนู่นทำนี่เสนอขายทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งที่มีฝรั่งค่ายมวยแถวๆจังหวัดนี่แหละครับเขาก็มากินอะไรเงี้ยเราก็ขายมะขามหวานด้วยเนาะ
อืม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งนี่ไม่ใช่ลูกฝรั่งที่เป็นผลไม้นะฝรั่งคือชาวชาวตะวันตกเนี่ยแหละ <laughs> อ่าอ่า
เออ เอาครับชาวต่างชาติครับ ชาวต่างชาติครับ เขาเขาก็ถามว่าบ้านคุณกินทามารีนกันด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เอะใจว่าแต่ว่าเป็นช็อกโกแลตเนี่ยเขาเขาเขาเข้าใจอ่ะอันนี้เป็นมะขามเชือกเคลือบช็อกโกแลตเนาะอ๋อโอเคอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย moment ประมาณเนี้ยเราก็เลยเริ่มศึกษาว่าเอ้ยไอ้ช็อกโกแลตหรือว่าโกโก้ที่เราปลูกเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง
อ่า ครับ อ่า ครับ
นะครับ
อืมอืม
เราก็เจอว่ามันทำได้อุตสาหกรรมใหญ่อย่างเช่นเครื่องสำอางยารักษาโรคแล้วก็ตัวเครื่องดื่มหรือเบเกอรี่เนี่ยจะเห็นว่าโครงสร้างมันใหญ่มาก
อืม อืมอืมอืม
และถ้าเราปลูกเองหรือว่ามีกลุ่มที่สามารถแปรรูปเองได้เนี่ยครับ
ครับ อืม
ก็จะทำให้เราสามารถสร้างเศรษฐกิจเศรษฐกิจขนาดย่อมในพื้นที่หรือสร้างตัวเลือกทางสังคมทางด้านเศรษฐกิจได้
ครับ อ่าอ่าอ่า ทีนี้คือพูดถึงช็อกโกแลตหลายคนรู้จัก แต่พูดถึงโกโก้หลายคนก็รู้จัก แต่ว่าคนก็จะงงว่าไอ้โกโก้เนี่ยมันมาเป็นช็อกโกแลตหรือไปต้องไปทำอะไรยังไงโกโก้มันเป็นชื่อผลที่เราเรียกว่าต้นโกโก้
ครับใช่ครับ
แล้วเอาต้นโกโก้มาทำเป็นช็อกโกแลตหรืออะไรยังไง
ครับครับ <laughs> ครับผม
<laughs> อันนี้คนก็จะงงๆตรงนี้ละ
อ่าได้เลยครับพี่กันนะอ่าโอเคอ่าจริงๆมันเป็นศัพท์เรียกทางการตลาดอะนะว่าโกโก้โกโก้โกโก้ช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อ่าอ่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยรากศัพท์มันก็มาจากต้น cacao นะครับมันเป็นต้นไม้ที่ให้ผล cacao อ่า
อืม
cacao ก็คืออาหารของเผื่อเทพหรือว่า superfood นั่นแหละครับ
ครับอืม
เริ่มต้นมาจากสิ่งดีเลยนะครับ
อืมฮึ
ต่อมามีการแปรรูปมาเป็นวัตถุดิบหรือว่าสิ่งที่ตายแล้ว cacao เนี่ยเราเปรียบเสมือนสิ่งมีชีวิตเนาะต้นรากดอกใบผล
ครับ อ่า
แต่พอตายแล้วเป็นวัตถุดิบเป็น material แล้วเนี่ยเราจะเรียกว่าโกโก้
อ่าอ่า อ๋อ
นะครับแต่ถ้าคุณนำโกโก้ไปผสมกับ material อื่นๆเช่นน้ำตาลแป้งนมเนยอะไรเราเรียกว่าช็อกโกแลต
อ่า
นะครับหรือเปรียบง่ายก็เป็น finish product
<laughs> ผมผมเห็นคุณสุภาพสตรีเวลาไปสั่งน้ำดื่มนะเอาโกโก้เอาช็อกโกแลตคือเราก็งงๆมันก็เหมือนมามาจากตัวเดียวกันหรือเปล่านะ
ครับครับ ครับแต่จริงๆแล้วมันมันไม่ได้ตายตัวเท่าไหร่ครับพี่เอกรัตน์จริงเป็นศัพท์การตลาดเนาะเพียงแต่ว่าทุกอย่างที่เราพูดถึงเนี่ยมันมาจากต้น
<laughs> ครับ อ่า
cacao เหมือนกัน
ครับผมผมผมเลยเข้าใจว่า
อ่า ประโยชน์มากประโยชน์น้อยอันนี้ว่ากันอีกทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางบางคนก็จะจะจะเข้าใจว่าโกโก้คือที่มันเป็นกระป๋องไงแล้วก็มาชงเป็นน้ำส่วนช็อกโกแลตมันเป็นแท่งๆ
อ่า ครับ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 
<laughs> อ่าทีนี้มาถึงเราแล้วอ้าวพอเราตอบโจทย์ได้แล้วเรารู้แล้วโกโก้เราศึกษาแล้วทีนี้จะปลูกละมันก็ต้องระดมคนใช่ไหมต้องมีการรวมกลุ่มกันต้องมีการจัดตั้งไปยังไงถึงมารวมกันได้ชาวบ้านไปเขาเขาเขามางงๆไหมทำไมไม่รวมกลุ่มกันปลูกมะขามมารวมกลุ่มกันปลูกโกโก้เนี่ยนะแล้ววิสาหกิจชุมชนคืออะไรยังไงอ่า
อืม ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับอ่าก่อนที่จะเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเอ่อเราก็คือหนึ่งในผู้ถูกบริษัทส่งเสริมปลูกนะครับแล้วก็ไม่มา
อืม อืมฮึ
ซื้อทีนี้ก็เกิดการ
เทเราว่างั้นเถอะ
คุยกันในกลุ่มอ่านั่นแหละอ่าถูกถูกลอยแพนั่นแหละครับเราก็เลยรวมกลุ่มกันว่าเฮ้ยเราจะเริ่มแปรรูปกันอย่างไรนะครับ
อ่า ครับ อ่า
ว่าก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นจากผมที่เริ่มแปรรูปแล้วก็ลงแข่งขันในเวทีต่างๆทำให้เรารู้ว่าคุณภาพและมาตรฐานมันเป็นอย่างไร
ครับ
เราก็เอาความรู้เหล่านี้นะครับมาทดลองทำในแล้วก็ขายได้ให้เขาเห็นถึงมูลค่าเลยนะครับก็เลืยก็เลยด้วยความที่เป็นเขยเนี่ยต้นทุนเราเท่ากับศูนย์ในในพื้นที่นะครับ
อ ม อืมอืม
เราก็เลยเข้าทางผู้นำชุมชนว่าเออผมผมผมไปแข่งมาแล้วนะผมผมได้รางวัลนะมันมีแบบนี้นะแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ อ่า อ่าฮะ
ลองดูไหมอะไรเงี้ยเผื่อจะเป็นชื่อเสียงให้ตำบลได้อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็ขายฝันเล่นๆนะครับพี่เอกฝันแต่พอทำ
อ่า ครับ คือมันต้องมีตัวอย่างให้เขาดูเนาะว่ามันเนี่ยมันทำแล้วมันได้นะแล้วมันจะได้อย่างนี้อย่างนี้อ่า
ใช่ ได้ ใช่ทีนี้เราบอกว่าเราก็เลยเดี๋ยวผมเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำเองแต่ขอได้ไหมว่า
ครับ
หาชาวบ้านมาร่วมร่วมช่วยเป็นแรงงานให้หน่อยเพราะว่าผมทำคนเดียวอ่ะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ
อืม อื ม
การให้ความสำคัญกับพื้นที่ชุมชนผู้นำชุมชน
ครับ อืม
สิ่งสำคัญนั่นก็คือถ้าเกษตรกรเนี่ยเขาไม่ได้มีเวลาหรอกไอ้ยายกับว่ามีเวลานู่นนั่นนี่เดี๋ยวให้น้ำผักนู่นนั่นนี่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในพืชสวนเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เขาลดต้นทุนก็คือการนำมาซึ่งการปลูกแบบระบบนิเวศครับพี่เอกราช
อืม ใช่ใช่ อืม อา
หรือพืชผสมผสานนั่นเองก็คือไม่ต้องไม่ต้องนึกถึงโกโก้เลย
ครับ อืมอืมอืม
ใส่ทุกอย่างที่คุณอยากปลูกในสวนเลยแล้วโกโก้มันจะอยู่
อืมอันนี้กินได้อันนี้เวียนกันกินวันจันทร์กินไอ้นี่วันอังคารกินไอ้นี่หมุนได้ตลอดทั้งทั้งทั้งสัปดาห์เลยอย่างนี้เป็นต้นแล้วมันขายได้ด้วยนะ
อ่า ใช่ ใช่ครับมันก็เลยเกิดการลดต้นทุนทำให้โกโก้เนี่ยมันขายได้ตลอดทั้งปีเลยออกทุกเดือนเลืย
อา อ ม
แล้วก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยเราเราไม่ต้องมีต้นทุนสูงนอกจากแรงงานหรือว่าค่าแรงที่เราเข้าไปตัดแต่ง
ครับ อืมอืม
ครับ
อีกข้อหนึ่งที่มันเป็นปัญหาเกษตรกรแทบจะทุกชนิดทุกพื้นที่เลยก็คือเรามักจะเป็นผู้ผลิตอะแต่ว่าเราไม่ต่อยอดไปเรื่องของการแปรรูปเรื่องของอะไรเหล่านั้นด้วยเนาะที่มันทำให้
ครับ
เออปลูกอะไรขายอย่างนั้นมันก็เลยทำให้เกษตรกรบ้านเรารายได้ก็จะต่ำละแล้วก็ผลผลิตขึ้นอยู่กับ
ใช่ใช่ครับ
กับตลาดเออ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้พอเรารวมกลุ่มกันเราต่อยอดการแปรรูปได้เราก็จะขยับขยายต่อจากนั้นได้ด้วยเหมือนกันโดยโดยมีตัวอย่างที่เราทำให้เขาดูเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอ อบริหารจัดการยังไงครับพอเราเข้าไปจัดสรรเรื่องของการรวมกลุ่มกันละเราเราทำงานกันยังไงใครต้องทำหน้าที่อะไรยังไงมาถึงเราจะยังไงอ่า
อ่า ครับผมผมเอ่อผมมีระบบจัดการที่เราเรียกว่า สาม พี People Profit Planet เนาะ People เนี่ยผู้คนและชุมชนของเราเนี่ยเราต้องให้ค่าตอบแทนเขาสูงมากพอหรือว่าคุ้มค่ามากพอที่เขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ในงานนั้นๆอ่าไม่เอารัดเอาเปรียบกันนะครับแฟร์นะครับตัวที่สอง
อืม ครับ อืม
Profit Profit ก็คือกลุ่มลูกค้าคุณค่าที่คุณได้ไปหนึ่งบาทคุณมีโอกาสพาคนรักกลับบ้านหนึ่งบาทคุณมีโอกาสช่วยคุณตาคุณยายมีงานทำหนึ่งบาทคุณได้ช่วยสร้างระบบนิเวศหรือว่าพื้นที่เขียวนะครับสุดท้าย
อื ม ครับ
Planet ก็คือสิ่งแวดล้อม
อ่า
สิ่งที่เรารณรงค์หรือว่าการกระทำของเราเนี่ยก็คือต้องการสร้างพื้นที่สีเขียวในตำบลนางั่วเนี่ยเยอะๆเพราะเมื่อก่อนคนขึ้นไปเที่ยวเขาค้อครับแวะเยี่ยวนะฮะไม่เที่ยว
อ่า
<laughs> แต่ตอนนี้ก็คือ <laughs> ถามถึงว่าเออโกโก้นางั่วอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราเราอยากสร้างความภาคภูมิใจว่าบ้านเรานอกจากสิ่งที่เรามีพืชเลื่อนลอยเนี่ย
เออ เออ ครับ
คนเขาจะแวะชมแวะชิมแวะใช้
อ่าฮะ
ตำบลเราเนี่ยได้อย่างไรก็เลยเป็นที่มาว่า
โอ้แต่ ครับ
นางั่วเมืองแห่งช็อกโกแลตแต่ไม่ใช่ทุกคนต้องทำนะครับแต่คุณได้ประโยชน์จากมัน
อ่า อันอันนี้เริ่มเริ่ม เริ่มมาในในช่วงหลังๆเริ่มได้ยินมากขึ้นคือแต่ก่อนถ้าพูดถึงเขาค้อสิ่งที่เราจะได้ยินคือได้ยินไอไออะไรนะ
ภูทับเบิกอ่า
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่
เขาค้อวัดผาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือ หรือกะหล่ำปี กะหล่ำปลีที่เต็มไปหมดปลูกกันทั้งทั้งด่อยเนี่ยนะแล้วก็ยาฆ่าแมลงเต็มไปหมด
ใช เดี๋ยวนี้น้อยแล้วครับมาเที่ยวได้ครับ
ใช่ใช่ใช่หมายถึงแต่ก่อนภาพจำของเราจะเป็นอย่างนั้นเลยเนาะแต่ตอนนี้เราเราเริ่มเห็นละอ่ะไปที่สวนโกโก้นางั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ ครับใช่ครับก็ก็จะมีอย่างอื่นให้เสพด้วยอย่างอ่าใช้คำว่าเสพอ่ามีอย่างอื่นให้ทานด้วยให้ให้ให้ได้เรียนรู้ด้วยให้ดูวิถีชีวิตเนี่ยมันก็เลยจะเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เขาอ่ะไม่จำเป็นต้องทำพืชหน้าเดียวตลอดทั้งปี
อ่า ครับ อืมอืม
ก็จะมีทางเลือกในการหาธุรกิจหรือหารายได้ในช่วง high season ที่มีนักท่องเที่ยวเข้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วแนวทางอย่างนี้ก็คือการไปสร้างองค์ความรู้การไปถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้เกษตรเรื่องการผสมผสานอะไรเนี่ยมันทำให้เป็นได้ได้ได้เป็นเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดแล้วนะไม่ใช่แค่เขยแล้วนะตอนนี้เป็นคนบ้านเกิดแล้วนะ
ใช่ครับ ครับ ครับใช่ใช่เลยครับก็ก็ก็รู้สึกดีใจที่ที่เอ่อทางสังคมผู้หลักผู้ใหญ่เขา
ครับ
อ่าให้ความสำคัญตรงนี้แล้วก็ในวงการที่เขาอ่าเห็นความสำคัญแล้วก็ผลักดันนะครับก็เลยเป็นที่มาของบริษัทต้นน้ำนางั่วของกลุ่มคนรุ่นใหม่นี่แหละ
ครับ อืม ครับ
เป็นหัวหอกในการทำตลาดโดยตรงนำเข้าส่งออกไม่ใช่แค่โกโก้นะครับพืชเกือบทุกชนิดเลยที่เราค้ากันอยู่
อืม ครับ อืมอืม
อัญชันอย่างดอกกระเจี๊ยบอย่าง
อ่ามันคือผลิตผลที่เราส่งเสริมให้ปลูกกันเนี่ยแหละนะแล้วมันต่อยอดได้
อะไรก็ตามแต่ที่เป็นหน้ามันเลย ใช่
อืม
ใช่เราก็จะมีตู้ญี่ปุ่นบ้างตู้จากอ่าจีนบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยเพราะเรา
ครับ
<laughs> ราคาก็รู้อยู่อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางยุโรปอะไรเงี้ยเราก็จะมี partner เนี่ยในการนำส่งให้อะไรเงี้ยก็คือก็แบ่งกันทุกส่วนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างเท่าเทียมเนี่ย
อืมอันนี้ได้ครบเลยนะครับผมกลับมาที่โกโก้ครับโกโก้ตอนนี้เท่ากับว่าเราไม่ได้มีแค่เมล็ดโกโก้ที่แปรรูปเป็นช็อกโกแลตต่างๆแล้วมันยังต่อยอดไปเป็นหลายๆอย่างด้วยใช่ไหมเป็นช็อกโกแลตแท่งเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่เราต่อยอดไปมีอะไรบ้างครับเฉพาะโกโก้นะ
ครบเลยครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ เอ่อตอนนี้ยังเป็นสถานะของ โอ อี เอ็ม หรือว่าเป็น Material อะครับเพราะว่าเราเอ่อการที่จะทำเป็น
อื ม
finish product เลยเนี่ยมันจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ค่อนข้างเอ่อสูงเหมือนกันแล้วก็
ครับ อืม
นวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆในบ้านเราเนี่ยยังยังยังตามไม่ทันทางทางยุโรปเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา
อื ม
maintenance หรือว่าคอสอะไรต่างๆเนี่ยมันเกินกำลังในส่วนของอ่าบริษัทแล้วก็วิสาหกิจเองนะครับ
อ
ฉันจะไปเซ็นกับบริษัทต่างชาติให้เขามาทำให้เราก็จะกลายเป็นแค่แรงงานไปเราก็เลย
ืม อ่าเราก็จะกลายเป็นผู้รับจ้างผลิต
อ่ายังยังต้องรักษาเอกลักษณ์และตัวตนเรา
อืม
สักนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนค่อยๆขยับไปเนาะ
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนางั่วเองเนี่ยก็จะทำในส่วนของ
อืมเพราะ
material อย่างเดียวเลยนะครับอย่างเช่น
ครับ อืมอืม
อ่าส่งไปขายในเบเกอรี่หรือกลุ่มคนที่เขารักสุขภาพเป็นต้นก็สามารถซื้อกินซื้อทานได้อย่างเช่นพวกเมล็ดโกโก้
อืม อ่า
หรือว่าโกโก้บดบดละเอียดอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อไปทำเป็นผงชงดื่มได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมมันมันมี
แต่ถ้ายังเป็น
ครับ
ครับผม
มันมันมีความแตกต่างไหมครับหมายถึงตัวคั่วมันจะคล้ายๆกาแฟไหมมีคั่วกลางมีคั่วแบบผสมนู่นนี่นั่นมีกลิ่นนู่นนี่นั่นอันนี้อันนี้มีด้วยใช่ไหมครับ
ครับ อ่า ครับก็ก็เป็นแบบ specialty เลยครับเพียงแต่ว่าโกโก้ของที่เราทำเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของคั่วอ่อนอย่างเดียวเลยครับเน้นคุณภาพ
อ่า อ๋อ
ไม่คั่วเข้มไม่เน้นรสชาติที่ปรุงแต่งแต่เป็น natural process ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย
อื ม ครับเพื่อได้สัมผัสรสชาติโกโก้แท้ๆที่ไม่ต้องไปปรุงแต่งมัน
ครับ แท้ๆเลยใช่ครับ
อ๋ อ
สาสามารถสั่งได้ในเพจนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้แนะนำช่วงท้ายแต่ผมเข้าไปดูเห็นเห็นเป็นช็อกโกแลตก็มีทำด้วยเหมือนกันเหรอครับเป็นเป็นนางั่ว
แอบ tie-in นิดนึง มีมีครับ
อ่า
มีเป็นเป็นรูปแบบบาร์นะครับเป็นงาน
อ่า
craft หรือว่าช็อกโกแลตบาร์นะครับเอาไว้ pairing กับไวน์
ครับ
pairing กับอ่า single malt อะไรอย่างเงี้ยครับสายดื่มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
สภาพอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตที่แบบกินเล่นหรือว่าหวานหวานอะไรนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแล้วผมดูโลโก้อืม อ่า มีเป็นเป็นไอตัวนี้ที่ผมดูอะไรนะ Classic Dark ใช่ไหม
Classic Dark ใช่ครับพี่ใช่ครับเป็นตัว signature ที่ทำให้เรามีชื่อเสียงครับ
อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมหน้าตาน่าทานมากแล้วก็ packaging ดูดีด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ อันนี้อันนี้เราทำเองหมดเลยนะครับโดยกระบวนการผลิต
ใช่ครับถูก
อื
process ที่นางั่วทั้งหมดเลยครับ
ม ครับ
อืม temp มือ
อ่า
tempering ด้วยมือทั้งหมดเลยครับ
ครับตอนนี้เท่ากับว่าเราทำพื้นที่ไม่เฉพาะแค่พื้นที่ปลูกเป็นเกษตรกรแล้วแต่ว่ามันยังต่อยอดเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเมืองแห่งโกโก้อ่ะเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองให้การเรียนรู้อะไรต่ออะไรเยอะมันมีโปรเจกต์ที่ก็จะขยับขยายต่อจากนี้ได้อีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับกำกำลังทำอยู่ครับก็คือโรงงานที่อ่าทำอย.นะครับ
อืม
เพื่อที่จะให้กลุ่มคนรุ่นใหม่มาต่อยอดในด้านของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางครับคือคืออย่างนี้ครับพี่เอกรัตน์
อืม ครับ
ตัววิสาหกิจเองเนี่ยเราไม่ได้ขยายโครงสร้างทำ finish product แข่งกับคนอื่นแน่ๆครับแต่เราต้องการให้ลูกหลานเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
เรากลับมาต่อยอดเป็นเจ้าของ product นั้นๆเองโดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นนี่แหละ
อืม อืม
แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆในในพื้นที่เองแล้วก็เป็นแบรนด์ต่างๆไป
คือเราจะยืนอยู่ที่ต้นน้ำอย่างแข็งแรงเพื่อที่จะสนับสนุนให้ไปกลางน้ำปลายน้ำได้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้น position ของวิสาหกิจเองเนี่ยตั้งเป้าหมายว่าจะเป็น
อืม
hub เท่านั้นเลยไม่ใช่เป็นคู่แข่งการตลาดของใคร
อืม ครับ
เป็นเมืองแห่ง supply ครับผม
โอ้นี่เป็นเป้าหมายยิ่งใหญ่เลยนะเพราะมันคือการสร้างงานสร้างอาชีพต่อจากนี้ได้อีกเยอะเลยอ่ะอืม
ครับ ใช่ครับ เยอะเลยเพราะว่าเราเราเลยเห็นว่าอ่าคนวัยรุ่นน่ะพี่เอกรัตน์วันหนึ่งเนี่ยเขาออกไปทำงานใช่เขาออกแน่เขาไปเรียนเนี่ยเขาไปแน่
ครับ อืมอืม ครับ
แต่วันหนึ่งเขาต้องกลับพี่ทุกคน
อืมทุกคนกลับบ้านแหละ
ต้องกลับแล้ววันนั้นกลับมาเราจะเหลือพื้นที่เปล่าหรือจะเหลืออะไรให้ทำบ้างมันมันไม่มีตัวเลือกเลยพี่
คือ คือคือคุณต้นคือทุกคนไม่ได้กลับบ้านอย่างเดียวทุกคนยังพาคนรักกลับบ้านด้วยนะ
ใช่ใช่ครับใช่นั่นคือเป้าหมายที่อยากทำแล้วก็ต้องขอบคุณทางสื่อทางพี่เอกรัตน์ที่ที่ให้โอกาสเราได้ได้ได้มาขยายความแล้วก็พูดคุยให้อ่า
<laughs> ครับ
ผู้ผู้ฟังได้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 ชมได้ฟังกันเผื่อจะมีไอเดียมาแลกเปลี่ยนกัน
อ่า อ่าอันนี้เป็นภาพคร่าวๆแหละที่คุยกับคุณต้นเพื่อให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันทีนี้หลายคนสนใจและอยากลองทานไอ้ Classic Dark ดูอยากจะได้เมล็ดโกโก้ที่บดแบบ
นะครับ
natural ธรรมชาติธรรมชาติอยากไปเที่ยวเมืองโกโก้ติดต่อที่ไหนอะไรยังไงได้บ้าง
อ่า ครับผมสามารถ search ใน Google ได้เลยครับกลุ่มโกโก้นางั่วเป็นเพจ
ครับ
Facebook เพจเดียวนะครับเป็นเพจเดียวแล้วก็จะมีอ่า
อืม
ไลน์ แอดนะครับก็
ครับ
อ่าสามารถถามเอาในเพจได้เลยจะมีเส้นทางแล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์เราอยู่ด้วยครับ
อืมนี่ผมเข้ามาแล้วกลุ่มโกโก้นางั่วนะ
อ่า ใช่ครับ
search ปุ๊บเข้ามาปั๊บเลยเข้ามานี่โอ้โหบอกพิกัดชัดเจนเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะโอ้ยนี่เครื่องดื่มช็อกโกแลตช็อกโกแลตบาร์เบียร์
ครับ
craft อ่ะมีเบียร์ craft ด้วยนะ
ครับ
<laughs> ไม่ไม่ถือว่าโฆษณาเพราะว่าเป็นคราฟจากโกโก้
เครื่องดื่มแล้วกันครับแต่เราจะจะไม่ใช้คำว่าเบียร์แต่เราใช้คำว่าเครื่องดื่มครับ
อ๋อมันแต่มันเป็นคราฟโกโก้นะคือเฮ้ยนี่น่าสนใจมากเดี๋ยวผมคงต้องหาโอกาสไปทดลองแล้วอันอันนี้น่าสนใจจริงๆครับโอ้ยนี่เข้ามาดูในหน้าเพจตื่นตาตื่นใจแล้วอืมเอาคุณผู้ฟังเข้าไปดูไม่ต้องบอกราคาเบื้องต้นแหละไปดูเพราะว่านี่คืองานคราฟต์แล้วเป็นงานที่ส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ที่สามารถต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพได้อีกเยอะเลยนะครับฝากอะไรทิ้งท้ายสักหน่อยไหมครับคุณต้น
ครับ ทำ เรียนเชิญเลยครับพี่เรียนเชิญเลยทำทุกอย่างเลยพี่ตอนนี้ ครับผม ครับผม ครับผมก็ฝากให้อ่ายังอ่าอุดหนุนเกษตรกรไทยผมเชื่อว่าอ่าเกษตรกรไทยมีความสามารถเยอะมากนะครับถ้าเราอุดหนุนใช้ของที่เราสร้างกันเองได้เนี่ยครับมันจะลดทุนทางการค้าได้สูงมากแล้วก็
ครับ อืม
สร้างโอกาสสร้างงานให้เด็กหรือว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเห็นความสำคัญในพื้นที่ด้วยแต่ถ้าเราเป็นแค่แรงงานหรือว่าเป็นเชิงอุตสาหกรรมกันอย่างเดียวเนี่ยมันกลายกับเป็นว่าคนด้านหลังก็จะถูกลืมแล้วคนคนรุ่นใหม่ก็จะไม่เข้าใจในสิ่งที่คนรุ่นหลังเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็พยายามจะอยากจะช่วยกันอุดช่องว่างตรงนี้แล้วก็
ครับ
ช่วยกันสนับสนุนเศรษฐกิจหรือว่าผลผลิตจากในประเทศไทยทั้งหมด
อืม ครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณที่มีแนวคิดดีๆในการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็ต่อยอดกันอย่างนี้นะครับให้กำลังใจนะคุณต้นแล้วอยากเห็นมันพัฒนาสินค้าแล้วอาจจะถึงขั้นโกอินเตอร์แข่งกับระดับชาติไปเลยนะ
ขอบคุณมาก ตอนนี้ไปแล้วครับพี่เอกลักษณ์
ไปแล้วด้วยนะ <laughs> โอ้ย
ไปแล้ว
เอาตีตลาดให้ทั่วโลกเลยถ้างั้น
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลย
<laughs> ให้กำลังใจนะวันนี้ขอบคุณมากๆครับคุณต้นครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่เอกลักษณ์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณต้นนะครับคุณประเสริฐไกรนอกครับเจ้าของบริษัทต้นน้ำนางั่วจำกัดและผู้ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มโกโก้นางั่วจังหวัดเพชรบูรณ์และเป็นเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องราวดีๆที่มาฝากคุณผู้ฟังครับมันไปได้จริงๆเกษตรกรไทยนะครับแต่ว่ามันต้องต่อยอดโดยครบวงจรจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพกันต่อไปเราแข่งกันระดับโลกได้แน่นอนครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ